Crypto Top Trend นะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะ เพื่อที่เราจะได้ทำข่าวสารหรือว่านำข่าวสารดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันต่อไปนะครับอ่ะเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยเนาะข่าวด่วนครับกองทุน Bitcoin ชนะครับของตัว Grayscale นะได้โอน Bitcoin จำนวน สี่พัน บี ที ซี ออกจากกระเป๋าไปยัง Coinbase นะอ่า มันเกิดอะไรขึ้นครับ โดยกองทุนในส่วนของทัของตัว Grayscale เนาะก็ได้โอน Bitcoin นะครับออกจากกระเป๋า Bitcoin นะครับไปยัง Coinbase ประมาณ สี่พัน บี ที ซี เนาะหรือคิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์นะอ่ะซึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในส่วนของ Bitcoin ETF หลังจากได้รับการอนุมัติเท่านั้นเองนะอ่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาถูกไหมครับซึ่งทำให้บริษัทต่างๆรวมถึง Grayscale ด้วยเนี่ยได้รับแล้วก็ได้เปิดการซื้อขายตัว Bitcoin อ่า ETF ไปแล้วเนาะซึ่งนะครับก็มีข่าวว่าการที่ Grayscale เนี่ยเขาโอน Bitcoin ไปยัง Coinbase เนี่ยเพื่อที่นะครับจะฝากให้ Coinbase เนี่ยซึ่งเป็นกระยานยักษ์ใหญ่ในอเมริกาช่วยดูแล Bitcoin ของเขาเองนะอ่ะซึ่งฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆเมื่อย้อนกลับไปข่าวที่ผมเคยพูดออกก่อนหน้านี้นะครับที่ว่ากลตเนี่ย เอ่อก่อนก่อนปีใหม่นะครับเดือนธันวาเขาบอกว่าการที่นะครับจะทำอนุมัติ Bitcoin Spot ETF ได้เนี่ยคุณต้องหาคนที่มาลงทุน หรือหาคนที่มาจัดการเรื่องพวกนี้ซึ่งนะครับกลตเขาก็ ตอนนั้นเขาให้แก้เอกสารอะไรถูกไหมครับทั้ง BlackRock ทั้ง Grayscale เนี่ยเขาก็เลือกในส่วนของ Coinbase เนี่ยซึ่งเป็นกระดาน Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกามาเป็นคนที่คอยดูแลหลังบ้านเรื่องของการซื้อขายแล้วก็การดูแล Bitcoin เองครับซึ่งมันก็เป็นองค์ประกอบถูกไหมครับที่อยู่ใน ข้อตกลงหรือว่าอยู่ในในส่วนของรายละเอียดของการอนุมัติเองว่าก็ต้องมีคนดูแลนะมีคนดูเรื่องของการซื้อขายมีคนดูเรื่องของสภาพคล่องอะไรพวกนี้ก็ต้องหาคนที่เขาเชี่ยวชาญเหล่านั้นมาจัดการส่วนคุณก็จัดการเรื่องตัว อี ที เอฟ ไปอะไรเงี้ยอ่ะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนนึกถึงข่าวนั้นก็จะเข้าใจได้เลยว่าการโอนไปครั้งนี้อาจจะเป็นการโอนเข้าไปเพื่อให้ทำการดูแล Bitcoin ก็เป็นได้นะอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่แฟนๆเขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งก็ตามข้อมูลแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะซึ่งนะครับนอกจากแฟนๆน่ะในโลกของคริปโตบางรายก็ออกมาบอกว่านะครับพวกเขาไม่สนใจหรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับแค่จะซื้อมันต่อไปตราบใดที่ราคามันร่วงกันไหมครับแค่นี้จบเลยคือจบเลยคือชัดเจนมากนะครับ bitcoin ขึ้นมันก็ต้องลง หุ้นขึ้นมันก็ต้องลงทองคำขึ้นมันก็ต้องลงเมื่อมีโอกาสที่มันลงมาเราเก็บเราทำกำไรไม่ว่าเราจะทำกำไรจากอะไรก็แล้วแต่ครับจากหุ้นจากทองคำหรือจาก bitcoin เมื่อเราเห็นช่องทางเรามีโอกาสเราแค่ทำกำไรก็แค่นั้นจบครับนี่คือสิ่งที่นักลงทุนเขามองหาถูกไหมไม่ต้องสนใจว่ามันเป็นอะไรขอแค่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดไม่ผิดศีลธรรมแล้วก็ไม่ทำร้ายใครและเราก็สามารถที่จะ ดูแลตัวเองหรือเลี้ยงครอบครัวได้คือจบครับแค่นั้นครับเนี่ยคือคิดง่ายๆนะครับเขาก็แบบไม่ได้สนใจว่ามันเกิดอะไรนะเขาดูข่าวเขาดูแนวโน้มเขาดูอัตราการเติบโตเขาดูอนาคตของมันเขามองแค่นั้นครับแล้วก็ว่าเออมันสามารถเติบโตไปได้เมื่อลงมามีโอกาสเขาดูกราฟเป็นเขาวิเคราะห์ข่าวได้เขารู้ว่าทิศทางมันจะไปทางไหนโอกาสเติบโตการขยาย market cap มันจะไปยังไงเขาก็แค่ซื้อเก็บแล้วก็ทำกำไรแค่นั้นครับนั่นแหละครับก็คือสิ่งที่เขาก็เลยไม่ค่อยกังวลใจอะไรเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาเสียวๆกันบ้างนะเพราะว่าวันนี้นะครับคุณจิมเครเมอร์เนาะเขาก็บอกว่านะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยกำลังจะไปทำจุดสูงสุดเนาะซึ่งคุณจิมเครเมอร์เขาก็เป็นนักเทรด Bitcoin ในตำนานในช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเขาชอบ Bitcoin นะซึ่งทุกครั้งที่เขาบอกว่า Bitcoin มันจะขึ้นมันก็จะลง Bitcoin มันตายมันก็จะพุ่งใส่หน้าถูกไหมแต่ตอนนี้เขาออกมาว่า Bitcoin มันจะขึ้นไปเนี่ยโอ้โหก็ทำให้ Bitcoin ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาใช้คุณจิมเครเมอร์เนี่ยเป็น indicator เนาะเมื่อคุณจิมพูดอะไรเราจะทำตรงกันข้ามแล้วเราก็จะได้กำไรถูกไหมครับอ่านี่เขาบอกว่า Bitcoin จะขึ้นเขาก็แซงสวนบางคนก็ถึงการเล่น short กันเลยทีเดียวเนาะอ่ะก็เป็นอีกมีมฮาๆกันนะครับที่คุณจิมเครเมอร์แกเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในแวดวงการด่า Bitcoin อยู่แล้วเนาะซึ่งนักลงทุนแกก็เอาแกมาล้อเลียนนะว่าถ้าเกิดพูดอะไรแล้วก็ทำตรงข้ามแล้วก็จะรวยนั่นเองนะอ่ะอันนี้ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะว่าแกก็ไม่ได้พูดถูกแล้วก็ไม่ได้พูดผิดไปซื้ออย่างนะบางทีแกพูดมันก็ขึ้นเหมือนกันนะอ่ะและต่อมาครับก็พบว่านะครับเจ้ามือ Bitcoin รายหนึ่งกวาดกำไรไปกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์หลังจากที่ เอส อี ซี อนุมัติ อี ที เอฟ เนาะซึ่งนะครับตามข้อมูลของที่เขารายงานมานะของสยามบล็อกเชนนะครับบอกว่าหลังจากที่ Spot Bitcoin ETF ได้รับการอนุมัติเนี่ยนะครับทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งไปถึง สี่หมื่นแปดพัน ที่ผมรายงานไปถูกไหมครับอ่ะอย่างรวดเร็วเลยนะแต่อย่างไรก็ตามครับมีเจ้ามือบางรายนะที่ได้ประโยชน์นะจากการที่ราคาเหรียญมันเพิ่มขึ้นเนาะโดยจากข้อมูลของโลก on-chain นะครับเผยว่ามีวาฬนะครับรายหนึ่งทำกำไรนะครับโดยการเทขายไปกว่า สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บี ที ซี กว่ากำไรไปประมาณเอ่อ เจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์หลังจากที่ เอส อี ซี ประกาศอนุมัติเนาะอ่ะทำไมเขาถึงทำได้ขนาดนั้นเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ดูข่าวก่อนหน้านี้ถูกไหมครับเพราะว่า Bitcoin เนี่ยเขาก่อนที่เขาจะอนุมัติถูกไหมครับก็มีข่าวปลอมออกมาว่า Bitcoin ETF เนี่ยได้รับการอนุมัติถูกไหมอ่ะหลังจากนั้นครับราคาของเขาเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ร่วงลงมาโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เสียวไส้สำหรับตัวข่าว fake news ที่ออกมาถูกไหมครับก็บอกว่าบัญชี เอส อี ซี ของกลตเนี่ยถูกแฮ็กนะครับก็เลยเป็นการ โพสต์ข่าวปลอมขึ้นมาก็เลยทำให้ราคาร่วงหลังจากนั้นครับก็เหมือนกับที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนสัญญาณตัดริบบิ้นว่าให้เข้าไปซื้อผมก็ได้เข้าไปซื้อเหมือนกันที่ราคาต่ำๆถูกไหมครับอ่าหลังจากนั้นก็มีเจ้ามือหลายคนเข้าไปซื้อเหมือนกันแล้วหลังจากที่วันที่สิบเอ็ดมีการอนุมัติเกิดขึ้นจริงๆราคามันขึ้นไปนะครับที่ แปดหมื่ เก้าพันหกร้อยเก้า นะครับอ่ะใครจะไม่ขายถูกไหมครับก็เราต้องการที่จะทำกำไรอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ พอขายปุ๊บแล้วก็เก็บมารอเก็บอีกแล้วก็ทำกำไรอีกซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับใครจะเก็บระยะสั้นขายระยะสั้นเก็บระยะยาวถือตลอดก็ได้หรือว่าเก็บตอนนี้แล้วก็ค่อยๆทยอยขายออกมาตราบใดที่เราพอใจกับกำไรที่เราต้องการแค่นี้ครับก็เหมือนกับเจ้ามือรายนี้เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะที่เขาที่ขายเพราะว่าทุกคนเข้ามาเพื่อที่จะทำกำไรอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะอันนี้ก็เมื่อนะครับมีบางคนเห็นโอกาสว่าเฮ้ยมันเป็นข่าวปลอมมาราคามันร่วงเขาเห็นโอกาสเขาเข้าไปเก็บแต่บางคนกลัวก็ออกจากตลาดมันก็เป็นการ save ตัวเองถูกไหมครับแต่บางทีก็อาจจะพลาดโอกาสที่สำคัญสำคัญไปก็อาจจะไม่ได้ทำกำไรเหมือนกับคนอื่นเขาบางคนก็โดดเข้าไปบางคนก็โดดออกซึ่งมันก็มีทั้งคนได้คนเสียบางคนก็บอกโอ้ไม่น่าออกมาเลยซึ่งบางคนเขาก็มองเห็นโอกาสเขาก็ได้ถูกไหมครับบางคนมองไม่เห็นอ่ะก็ไม่ได้อันนี้ก็มันเป็นนานาจิตตังครับแล้วแต่ความคิดของคนแล้วแต่ประสบการณ์ก็แล้วแต่สไตล์การลงทุนเนาะแต่มันก็จะมีคนที่โอ้เสียก็มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะของเราเนาะก็ต้องไปสั่งสมประสบการณ์ของตัวเองให้มันมากพอถูกไหมครับต้องไปสั่งสมความรู้ต้องไปสั่งสมประสบการณ์อย่างเงี้ยก็ค่อยเข้ามาในตลาดคริปโตซึ่งมันไม่สายครับไม่ว่าจะเป็นตลาดคริปโตตลาดหุ้น Forex หรือแม้กระทั่งโอ้ฟิวเจอร์โอ้แล้วแต่ทุกอย่างครับมันต้องใช้ประสบการณ์ใช้การดูข่าวใช้การดูกราฟใช้การวิเคราะห์ข้อมูลทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะทายผลมันออกมาถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเองโดยที่เราใช้เครื่องมือเหล่านั้นมาเป็นตัวช่วยในการที่ทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ อ่ะก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า BlackRock เนี่ยเขาได้ถือ Bitcoin เนี่ยหุ้นของไว้หุ้นของ Bitcoin ไว้ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ บี ที ซี เนาะคือจำนวน Bitcoin ของเขาเองนะครับก็มีมูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนาะของกองทุน Bitcoin ETF นะของพวกเขานะพอครับผ่านไปเพียงแค่วันเดียวสองวันเท่านั้นนะในส่วนของ BlackRock เขาก็ได้ถือหุ้นนะครับของตัว Bitcoin หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บี ที ซี นะครับเป็นเงินมูลค่าประมาณสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ดพันล้านดอลลาร์เนาะอ่ะอันนี้สำหรับตัวของทุน Bitcoin Spot ETF ของพวกเขานะอ่ะเห็นไหมครับว่าใครไม่ซื้อตลาดมันแดงนะครับแต่เจ้าซื้อนะครับเมื่อวานเพิ่งแค่ประมาณเอ่อ สองพัน ถูกไหมครับวันนี้นะครับ หมื่นหนึ่ง โอ้โหใครไม่ซื้อแดงๆลงมาแต่เจ้าซื้อนะอ่าเจ้าเล่นนะอ่า มันไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะว่าหลังจากที่ BlackRock วิเคราะห์บอกว่าหลังจากมีการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF เนี่ยจะมีการเทรดหรือว่าการทำกำไรไปกว่าประมาณ สองพัน ถูกไหมครับแต่วันนี้ครับมันก็เกินกว่าที่เขาคาดการณ์ไว้แล้วเพียงแค่ประมาณสองวันเท่านั้นเองก็ Bitcoin ETF เนี่ยกวาดรายได้รวมไปเลยนะอ่า สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์หลังเปิดการซื้อขายวันแรกเนาะอ่าซึ่งก็เกิดความร้อนแรงขึ้นมาเนาะและไม่ใช่แค่นั้นนะ วันนี้เองนะครับปริมาณการซื้อขาย Bitcoin Spot ETF เนี่ยก็ปาไปที่ เจ็ดจุดหก พันล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเพียงแค่ สามวันเท่านั้นนะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เอ่อเท่านั้นเองนะครับก็โอ้โหพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาแบบโอ้โหคือคนเทรดเยอะครับก็คือเทรดซื้อเทรดขายต่อให้มันลงก็มีการซื้อขายอยู่ตลอดถูกไหมอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดมากเลยนะอันนี้ผมอย่างที่ผมบอกครับว่าผมรอลุ้นนะครับสิ้นเดือนว่า Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนแล้วก็เราจะประมาณการได้ว่าเออถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยบวกกับ halving ที่มันใกล้จะถึงเนี่ยเราพอที่จะคาดการณ์ Market Cap ของ Bitcoin ได้หรือเปล่าแล้วก็มาดูเทียบกันว่าเมื่อ Bitcoin อ่า Market Cap ของมันเพิ่มขึ้นเอาคอยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วจะมีผลต่อ Luna ที่ Market Cap จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ Vanguard ผู้จัดการทรัพย์สินมูลค่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับได้ถอด Bitcoin Future ETF ออกจากแพลตฟอร์มที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวาน Vanguard เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่มีนะครับการที่จะอนุมัติ Bitcoin Spot ETF หรือว่าจะยื่นหรือว่าสนใจเกี่ยวกับ Spot Bitcoin ETF เลยนะครับเพราะว่ามันขัดกับนโยบายของเขาเนาะซึ่งวันนี้นะครับเขาก็ได้ถอดฟิวเจอร์ของ Bitcoin ETF ออกไปแล้วนะซึ่งนะครับอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีหรืออาจจะไม่เป็นข่าวดีก็ได้ซึ่งเขาอาจจะถอดออกไปแล้วเขาก็ไม่เล่นตัว Bitcoin เลยนะครับหรือเขาถอดฟิวเจอร์ออกไปเหมือนกับเจ้าอื่นๆแล้วเอามาใช้เป็นส่วนของ Spot ETF ก็เป็นได้อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าการที่ Vanguard จะต้องสูญเสียนักลงทุนการที่นักลงทุนเขาออกมาโวยวายคือนักลงทุนที่เป็นลูกค้าของ Vanguard ออกมาโวยวายว่าเฮ้ยเงินผมอยู่กับคุณนะผมอยากให้คุณเนี่ยเปิดตัว Spot Bitcoin ETF ผมจะได้ลงทุนนะซึ่งเขาก็ออกมาประท้วงครับก่อนหน้านี้ก็ผมไม่อยากย้ายเงินอื่นคือการย้ายเงินมันต้องเสียขั้นตอนเสียค่าธรรมเนียมการนี้นู่นคือเขาไม่อยากย้ายครับก็คือเงินจำนวนมากๆคือหลักสิบล้านหลักร้อยล้านดอลลาร์อย่างเงี้ยครับคือมันเยอะมากซึ่งเขาก็อยากจะให้ Vanguard เปิดแต่ Vanguard เขาบอกว่ามันขัดกับนโยบายแต่ตอนนี้ถอดฟีเจอร์ไปแล้วก็ต้องมารอลุ้นเขาว่าจะใส่เอ่อ Spot ETF ลงมาไหมหรือจะไม่เลยนะอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าการที่นักลงทุนเนี่ย จะปล่อยให้นะครับลูกค้าหันไปหา บริษัทอื่นก็คงที่จะแหมจะเสียเสียลูกค้าของตัวเองไปอย่างเงี้ยมันก็แบบคงจะทำใจลำบากเนาะคือ เจ็ดจุดเจ็ด trillion ดอลลาร์คือแบบมันก็มันก็เยอะนะแล้วก็โอ้โหคงจะไม่อยากที่จะปล่อยลูกค้าตัวเป้งๆปลาปลาวาฬตัวใหญ่ๆไปหรอกเนาะก็คงจะต้องหาทางที่จะดึงลูกค้ากลับมานะเมื่อลูกค้าต้องการอาจจะต้องอนุมัติอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าเขาจะอนุมัติหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเรียกเข้ามาในแพลตฟอร์มของเขาหรือเปล่านะสำหรับตัวเจ้า Spot Bitcoin ETF ต่อมาครับคุณลาลี่ฟิงค์ ซี อี โอ ของ BlackRock กล่าวว่า Bitcoin คือทองคำดิจิตอลและนะครับใหญ่กว่ารัฐบาลใดๆอันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนรู้จัก Bitcoin แล้วรู้จักข้อมูลของ Bitcoin เป็นอย่างดีจะรู้เลยว่า Bitcoin เนี่ย เขากำเนิดขึ้นมาประมาณสิบกว่าปีแล้วถูกไหมครับอ่ะแล้วเป้าหมายของเขาคืออะไรนะครับถ้าเพื่อนๆนึกย้อนกลับไป Bitcoin คือ Decentralized ครับคือการเงินแบบกระจายอำนาจโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางซึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของว่าจะทำอะไรก็ต้องเข้าธนาคารจะโอนเงินก็ต้องเข้าธนาคารและเสียค่าธรรมเนียมที่แพงต่างๆมากมายเพื่อนๆอาจจะนึกภาพไม่ออกเพราะว่าในประเทศไทยช่วงหลังๆมาเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่า เงินออนไลน์ถูกไหมครับที่เราเราใช้ผ่านแอปหรือว่าแม่มณีหรือว่าโอ้พวกพร้อมเพย์อะไรพวกนี้ที่โอนเงินกันได้แบบสบายๆแต่ลองนึกภาพต่างประเทศนะครับประเทศไทยเป็นกลุ่มแรกๆที่ทำเรื่องดิจิตอลออนไลน์พวกนี้นะครับแล้วนะครับ ต่างประเทศเขายังไม่มีนะหลายๆประเทศคือไม่มีนะครับและอเมริกาบางส่วนก็ยังไม่มีด้วยซึ่งมันผมเคยอ่านข่าวของเอ่อธุรกิจนะครับแล้วก็มีว่าเอ่อนักลงทุนอเมริกาหรือว่ารัฐบาลของอเมริกาเคยมาศึกษาเรื่องพวกนี้ที่ไทยด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเฮ้ยจะเอาเรื่องพวกนี้กลับไปใช้โอ้โหเมื่อหลายปีมาแล้วนะเพราะว่าไทยเรานำเรื่องนี้มาก่อนนะอ่ะทีนี้ครับการที่ Bitcoin มันเป็น spot เออโทษทีครับการที่ Bitcoin มันเป็น Decentralized เนี่ยคือมันไม่ผ่านตัวกลางเราสามารถโอน Bitcoin หากันและกันแล้วก็แลกเป็นเงินได้ครับหรือเราจะใช้ Bitcoin ซื้อของที่มันรองรับโดย Bitcoin ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Bitcoin ไม่เคยต้องการพึ่งธนาคารนะครับและก็ไม่เคยที่จะให้ธนาคารมาพึ่งหรือว่าจะผ่านตัวของตัวกลางพวก PayPal พร้อม Pay หรือว่าพวก Smart Card พวก City อะไรพวกนี้ไม่เคยนะครับเขามีระบบบล็อกเชนของเขาแล้วก็มีระบบของเขาเองแล้วเขาก็ใหญ่กว่าเพราะว่าไม่มีใครมาควบคุมไม่มีรัฐบาลไหนมาที่จะสามารถควบคุมได้แม้กระทั่งจีนหรืออเมริกาต้องการจะแบน bitcoin สุดท้ายแล้วยังต้องยอมรับ bitcoin เข้ามาเพราะว่าไม่สามารถต่อต้านการเติบโตและก็ความแข็งแกร่งของระบบ Decentralized คือการไร้ตัวกลางได้นะเพราะว่าอะไรเพราะมันสะดวกมันสบายซึ่งคุณโอนเงิน สามหมื่น ล้าน ถ้าเกิดคุณโอนจากอเมริกาไปแคนาดาหรือโอนจากอเมริกาไปญี่ปุ่นไปไทยโทษนะครับใช้เวลานานมากเลยนะและเสียค่าธรรมเนียมแพงมากแต่ Ripple ครับทำให้เห็นแล้วว่าการโอนเงิน สามหมื่น ล้านไปยังในส่วนของแอฟริกาเพื่อไปลงทุน คือแบบง่ายมากนะครับหรือว่าโอนไปซาอุอย่างเงี้ยคือง่ายมากคือโอนไปปุ๊บแล้วไปเบิกเงินที่นั่นแล้วทำการเอ่อรื้อถอนหรือว่าสร้างบริษัทหรือว่าสร้างกิจการได้เลยโดยเสียค่าธรรมเนียมตอนนั้นผมจำได้ว่าแปดสิบบาทไทยเท่านั้นเองซึ่งเมื่อเทียบกันแล้ว สามหมื่น ล้านกับแปดสิบบาทคือแบบคือมันง่ายมากๆซึ่งคุณไม่ต้องรออนุมัติหลายแบบหลายวันหลายหลายเดือนหลายสัปดาห์อย่างเงี้ยถูกไหมครับคือมันมันง่ายมากแล้วนะครับมันสามารถตรวจสอบธุรกรรมนะครับคุณสามารถเบิกเงินเอาไปจ่ายที่ไหนที่ไหนได้บ้างคืออันนี้คือมันสุดยอดมากซึ่ง Bitcoin มันเป็นแบบนั้นนะครับและการที่ธนาคารต่างๆเข้ามาในส่วนของ Bitcoin เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า Bitcoin มันสามารถสร้างผลกำไรให้กับเขาได้การที่ BlackRock นะครับบริษัทลงทุนอันดับหนึ่งของโลกนะครับ Vanguard พวก Ark Invest หรือแม้กระทั่งสถาบันการเงินต่างๆหรือแม้กระทั่งแบงก์สีม่วงสีเขียวสีแดงต่างๆในไทยหรือต่างประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเองเนี่ยเขาก็โดดเข้าไปในสกุลเงินดิจิตอลเพราะอะไรครับเพราะว่ามันสามารถที่จะสร้างกำไรให้กับเขาได้โดยการที่เขาเนี่ย นำระบบบล็อกเชนเข้ามาใช้นำการเทรดหรือว่าการซื้อหุ้นการซื้อ bitcoin เข้ามาแล้ว จัดในส่วนของเอ่อเกิดเป็น อี ที เอฟ เกิดเป็นกองทุนอะไรพวกนี้แล้วแต่ว่าเขาจะเอามาจัดเป็นผลิตภัณฑ์อะไร แล้วเขาก็ได้กำไรจากการดูแลกองทุนนั้น ได้กำไรจากการซื้อขายหรือค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้ครับซึ่งเขาไม่สนใจนะ พวกธนาคารพวกนี้เขาไม่สนใจว่าเอ่อเขาจะลงทุนอะไร สิ่งที่เขาสนใจเพียงแค่มันสามารถทำกำไรให้กับเขาได้ แล้วลูกค้าสนใจ เขาไม่สนใจว่าจะต้องเป็นเฉพาะว่าเขาจะลงทุนเฉพาะโลจิสติก การแปรรูปอุตสาหกรรม พวก ยานยนต์ หรือว่าเครื่องบิน หรือว่าการอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการขนส่ง หรือโอ้โหมากมาย manufacturing พวกนี้เขาไม่สนใจนะครับ เขาสนใจว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้มัน bitcoin มันเติบโตได้ มันไปได้ไกล มันมีโอกาส มันมีระบบต่างๆเข้ามา มีเกม มี เอ็น เอฟ ที มีโอ้โหเยอะแยะมากมาย ถ้าจะพูดถึง bitcoin ถูกไหมครับ อ่ะ มันสามารถใช้แทนเงินสดได้ ซึ่งเขาก็เล็งเห็นถึงตรงนั้นอยู่แล้ว เขาก็เลยโดดเข้ามา ซึ่ง bitcoin ตั้งแต่แรกนะครับ ไม่เคยที่จะพึ่งธนาคารเลยนะ อันเนี้ยก็เป็นอะไรที่มั่นใจได้ครับว่าระบบ Decentralized เนี่ยคือจะเป็นระบบในอนาคตที่เป็นการเงินแบบไร้ตัวกลาง ซึ่งตอนนี้นะครับในไทยก็เริ่มมีเห็นแล้วนะ ซึ่งเป็นบริษัทที่สามที่ไม่ใช่ในส่วนของธนาคาร แต่เราก็สามารถที่จะไปเบิกเงินไปกู้อ่าพวกเนี้ยแล้วเขาก็จะไปจับส่วนแอปพวกนั้นหรือว่าเว็บไซต์พวกนั้นเนี่ยบริษัทพวกนั้นเขาก็จะไป co กับธนาคารอีกทีหนึ่งแล้วแต่ว่าคือความสะดวกถูกไหมเพราะว่ามันยังไม่ได้แบบ decentralized เต็มร้อยนะมันก็ค่อยๆไปนะอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย